สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาเบิ่งการตัดหญ้าแพงโกลาให้งัวกินนะครับ หญ้าแพงโกลาสามารถเก็บเกี่ยวหลังปลูก 60 ถึง 70 มื้อเด้อพี่น้อง ทุ่งหญ้าแพงโกลาสามารถรับน้ำหนักงัวได้ ถึงแม้สิโดนเหยียบก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้อง เอา ฟ้าวเด้อหมู่ ฝนสิตกแล้ว คุณค่าทางอาหารต่องัว หญ้าแพงโกลามีโปรตีน 7 ถึง 11% ถือว่าเป็นอาหารหมักของงัว ไผสนใจอยากสิเลี้ยงงัว ก็แวะมาเบิ่งได้ที่อันดาฟาร์ม ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองลวก อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร ติดต่อเจ้าของฟาร์ม คุณสนธยา ได้ที่ 0932477755 ย้ำ 0932477755